วิกฤตโควิด -19 mm hmm. เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนไม่มีใครตั้งรับได้ทันท่านมีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวที่ท่านรักไม่ต่างจากผมทุกคนก็รอผมอยู่เช่นกันโปรดใช้เวลานี้อยู่บ้านเถะครับถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงและมีอาการรีบมาพบแพทย์การปกปิดข้อมูลจะทำให้เราแพ้ถ้าท่านยังแข็งแรงอยู่บ้านกันนะคะ คนแล้วคนเล่าที่เราตรวจพบเชื้อโควิด1 9และคุณคงไม่อยากเป็นคนต่อไปอยู่บ้านกันนะครับทุกครั้งที่ผมพบผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการหอบเหนื่อยจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทราบดีว่าเขาทรมานเพียงใดและไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับพวกบคุณอยู่บ้านกันนะครับเรามียาและวัชภัณฑ์ที่จำกัดที่จะใช้รักษาผู้ป่วยที่ท่านรัก ถ้าท่านรักพวกเขาอยู่บ้านกันนะครับผมไม่อยากเห็นคนป่วยตายต่อหน้าต่อตาแล้วไม่อยากจะเลือกรักษาเฉพาะคนบางคนคุณสามารถเชื่อเราได้อยู่บ้านกันนะครับทางเดียวที่ทุกคนจะรอดจากการติดโควิด -19 ได้โปรดอยู่บ้านกันนะคะใครจะเป็นผู้หยุดการระบาดครั้งนี้นั่นก็คือคนไทยทุกคน ร่วมกันอยู่บ้านกันนะครับ